สวัสดีค่ะ พบกับรายการ WatchWhat EP ที่ 58 วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟจากเปลวไฟ podcast ครับ
กลับมาอีกครั้งต้อนรับเดือนกันยายน
ใช่เพราะว่ามีคนเบี้ยวไม่ยอมอัด
แต่ว่าเราดูหนังกันไปตอนเดือนสิงหาคม
<laughs> เอามันสิงหาคมเหรอเรื่องที่เราเพิ่งดูไปเนี่ย Stray
31 สิงหา
31สิงหา
ใช่ แต่ว่าจริงๆเราก็ดูต้นเดือนกันยาเนี่ยแหละ
อ่าใช่จริงๆแล้วมันคือเรื่องอะไรนะ
อืม Strays
มันเป็นหนังที่เราคุยกันมานานมากว่าเราอยากดู
ใช่ เพราะว่ามันเกี่ยวกับน้องหมา ต้องเรียกว่าน้องไหม
เออ
มันไม่มีความน่าเอ็นดูอยู่แล้วนะ
มันคือหมาเหี้ยได้ปะ
มันเป็นหมาที่แบบว่าจัดจ้าน
เออคือจริงๆแล้วหนังเรื่องเนี้ยโปรแกรมฉายอ่ะมันตั้งแต่กลางปีเออแต่ว่าเหมือนกับที่บ้านเราอ่ะคนที่เขาเอาหนังเข้ามาฉายอ่ะ
อืม อืม
มันจะ delay
อืมอืม
กว่าที่เมืองนอกคือมันไม่ใช่แค่ที่ไทยนะมันเป็นหลายประเทศเหมือนกันเว้ยมันจะมีบางประเทศที่แบบว่าเขาเข้าฉายพร้อมกับอเมริกา
อืม
เออบางประเทศที่แบบก็ฉายช้าแบบบางประเทศอะที่เราไปดูตารางมาฉายธันวาก็มี
ทำไมมันช้าจัง
เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของทุนด้วยทุนของการสร้างหนังทุนมันน้อยมากนะการใส่ CG ปากหมามันไม่ต้องใช้เงินเยอะเท่ากับการใส่
อืม
CG แบบทั้งเรื่องอยู่แล้วไง เออ
อืมอืมอืมแต่ว่าหนังก็ไม่ได้อยู่ในกระแสขนาดนั้น
อ่าใช่มันไม่ใช่หนังในกระแส แต่เป็นหนังที่เหมือนแบบนักวิจารณ์ค่อนข้างจะรักมัน
เออ มันเป็นหนังที่อ้าวก็คือผู้สร้างมาจากเรื่องเท็ดปะ
ใช่จากเรื่องเท็ด
เออก็คนถ้าเกิดคนที่เคยดูเรื่องเท็ดก็จะรู้แนวแนวของเท็ดว่ามันเป็นยังไง
เออ
ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเท็ดในคราบหมา
เออใช่
เออ
เพราะไอหมีเท็ดเนี่ยเหมือนกับเป็นหนังที่แบบว่า feel แบบลบล้างภาพความทรงจำแบบตุ๊กตาหมีเท็ดดี้อ่ะ
เออเออ
ทิ้งไปหมดเลยถึงแม้ว่าเท็ดกับเท็ดดี้แม่งคนละโลกกันนะ
เออ
แต่แม่งรู้สึกว่ามึงทำให้ภาพลักษณ์ของตุ๊กตาหมีแม่งแบบจันไรมาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็เรื่องย่อ
กลับเข้าเรื่องเออ
เรื่องย่อของเรื่องนี้ก็คือว่ามีน้องหมาตัวหนึ่ง ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเวลาหมามันจะซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมากจะรักเจ้าของมากอะไรเงี้ย
ใช่
อีหมาตัวนี้ก็คือโอ้โหรักเจ้าของมากทั้งที่เจ้าของไม่ได้รักอะไรมันเลย
ใช่
แล้วเจ้าของก็แบบพยายามจะแบบทิ้งมันอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วสุดท้ายก็แบบไปทิ้งมันที่ไกลๆแล้วพอมันแบบว่า
เออ
มีเพื่อนเพื่อนข้างทางมาบอกว่าเออเนี่ยที่ที่ทำอยู่อะคือโดนทิ้งนะไม่ใช่คือการเล่นเกม
เออ
มันก็เลยเหมือนแบบ เปิดโลกว่าอ้าวนี่กูโดนทิ้งเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเริ่มการแก้แค้น
เออใช่
เออ
โดยที่หนังเรารู้สึกว่าหนังมีความเป็น comedy และมีความเป็นแบบ adventure
อืม
ผจญภัยระดับหนึ่งเพราะว่า
อืมอืม
หนังอ่ะพยายามที่จะแบบว่าเฮ้ยแบบเราต้องหาทางกลับบ้านนะเพื่อจะไปแบบไปจัดการเจ้าของตัวเองอย่างเงี้ยโดยที่ ตัวเทคโนโลยีที่เหมือนกับว่าตัวของ หมาหรือสุนัขอ่ะมันจะจำได้เป็นแบบเรียกว่า3จุด checkpoint
อืม
ซึ่งเราพูดได้เพราะว่าหนังมันไม่น่าจะมีคนดูอยู่แล้ว
เออ
checkpoint แรกคือไอ้ที่เป็นม้าหมุนไอ้ที่เป็นอะไรนะชิงช้าสวรรค์เป็นม้าหมุน
มันบอกว่าเป็นวงล้อแฮมสเตอร์
เป็นวงล้อแฮมสเตอร์ยักษ์ใช่อันที่สองคือโคนขนาดใหญ่กรวยขนาดใหญ่
ก็คือภูเขา
ก็คือภูเขาอันที่สามคืออะไรนะนางฟ้าเทวดาที่เป็นคนส่งจดหมาย
เออ อ่าเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ซึ่งมันคือ3อย่างนี้ที่หนังมันจะพาเราไปตามจุด checkpoint ทั้ง3 อย่าง
อืม อืมคือมันก็อิงจากแบบว่าจากนิสัยของหมาที่มันจะคอยสังเกต
ใช่ใช่
เวลาที่แบบเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยมันจะแบบจำได้
ใช่
อืม
คือหนังอะมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยหนังเล่าแค่นี้แล้วก็หนังไม่ได้จะมีความแบบซาบซึ้งหรืออะไรเยอะเลย
อืม
พอทุกครั้งที่จะเข้าความแบบเป็นมูดแห่งการซึ้งอะก็ตัดฉับด้วยกับมุกตลกโปกฮาแบบหมดเลยอะ
ใช่ใช่
คือเราคิดว่าเด็กไม่ควรดูอย่างนึง
เพราะว่าคำหยาบเยอะมาก
ใช่เป็นหนังหมาที่พูดแต่คำว่า
อืม
fuck
ใช่ แล้วก็มีแต่เรื่องแบบว่า18บวกอะไรเงี้ย
shit โอ้ 18บวกมาก
เออ
<laughs> คือพอมาคิดในมุมกลับอะคือมันก็เป็น1 ชั่วโมงครึ่งที่ค่อนข้างจะเพลินระดับหนึ่ง
เออดูแบบไม่ได้คิดอะไรมากอะแบบ
ใช่ เราคิดว่าควรถอดสมองไปดูเรื่องเนี้ยถ้าเกิดมีคนบอกว่าเมก ต้องถอดสมองแล้วว่าอันเนี้ยต้องโยนสมองทิ้งด้วย
เออ
เพราะคือเราจะคาดหวังความสมจริงหรืออะไรจากเรื่องเนี้ยยากมากๆไม่ต้องคาดหวังเลยดีกว่า คือรู้สึกว่าหนังทำมาเพื่อความบันเทิงอะบันเทิงแบบของจริงอะ
อืมสไตล์เท็ด
ใช่เพราะเหมือนกับว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็แค่อยากไปดูว่ามันจะแก้แค้นเจ้าของอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่าจะทำยังไงตอนจบจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
อืม คือตอนที่ดูก็แบบเอ๊ะหรือว่าเจ้าของจะคิดได้นะเอ๊ะมันจะแบบจบแบบกลับไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ สุดท้ายก็คิดว่ามันก็คือตัวหนังอะไม่ได้มีการหักมุมอะไร
เออ
ไม่แทบไม่มีการหักมุมเลย
เอาจริงๆเหมือน trailer อ่ะก็เล่าไปหมดแล้วนะว่าบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ ใช่ trailer เล่าหมดแล้ว
เออ ใช่แต่อันนี้มันแบบเหมือนเรามาเก็บน้ำอะทั้งที่แบบว่า
ฉะนั้น ใช่
trailer ก็คือบอกเนื้อไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ การที่เข้าไปดูในโรงเราก็รู้สึกว่าก็แบบ ก็โอเค
มันเพลินมันเพลินอืม
เพลินใช่ แค่นั้นเอง
ใช่
ไม่ต้องให้คะแนนได้ปะเรื่องเนี้ย
เอาเป็นว่าชอบ
เราชอบเหมือนกันเรารู้สึกว่าดูได้ไม่เสียดายเงิน
อืม ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นมีหนังเรื่องอื่นให้ดูอะเราว่า
ไปดูเรื่องอื่นก่อนได้
ดูเรื่องอื่นก่อนก็ได้
ไม่แต่ที่เราอ่ะคือตอนแรกอ่ะมันมีสองเรื่องก็คือเรื่อง Stray กับอะไรนะ Turismo เออ
Gran Turismo
ก็คือแบบลังเลว่าจะดูเรื่องไหนก่อนแต่พอมาดูรอบหนังอ่ะก็คือเราต้องดู
เออ
Stray ก่อนเพราะว่ารอบหนังน้อยมาก
เออเออเออ
แต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ได้ไม่นาน
เออใช่
อืม
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ประมาณนี้ว่าชอบ
ก็ประมาณนี้ก็ชอบโอเคเราขอไม่ให้ คะแนนเรื่องนี้ละกันเพราะว่าตัวหนังไม่ได้มีอะไรที่แบบ
อืม
พิเศษ
อืม
ขนาดนั้น
ถ้าใครแบบว่างๆไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากหาอะไรดูก็แนะนำเรื่อง Stray เหมือนกัน
ใช่ใช่แนะนำมาก
อืม
แต่ว่าโรงจะหายาก
ใช่ลงตรอบตอนนี้เหลือน้อย
น้อยมากน้อยมาก
น้อยมากอืม
น้อยแล้วเป็นเวลาที่ไม่ค่อยดีด้วย
ใช่
เออ
แล้วเหมือนที่สังเกตก็คือโรงภาพยนตร์อะ ในแต่ละสาขารอบมันจะคล้ายๆกันหมดเลย
อ่ะใช่ใช่
เออมันเลยทำให้เราแบบว่า ไม่มีช้อยส์เยอะอะแบบบางทีแบบว่าเออเราถ้าเกิดรอบที่สาขานี้ได้เราจะไปที่นี่อะไรเงี้ยแต่กลับกันไปว่า ทุกรอบทุกที่อะคือรอบมันเหมือนกัน
ใช่
เราก็เลยแบบไม่มีที่เลือกแบบที่เลือก
ใช่เพราะจริงๆพวกเราแม่งอยู่ท่ามกลางห้างอะแต่กลายเป็นว่ารอบหนัง
เออ ใช่ เหมือนกันหมดเลย
ใช่ ก็ประมาณนี้
อืม
กับ Stray ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็ไปติดตามเรื่องหน้ากับ Gran Turismo ได้นะคะ
ได้ครับผมก็ EP นี้ต้องลาจากละ
จากลาเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ